สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ Facebook Planner นะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนเข้ามาที่หน้าหลักของตัวเองแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับ เข้าไปที่เพจที่เราต้องการจะทำเพจ Planner นะครับ เปลี่ยนก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่เพจนั้นก่อนนะ พอเรามาที่เพจเสร็จปุ๊บอะครับ เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ พอเราเห็นเวลาที่เราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราก็กดไปกดโพสต์ครับ พอไปกดโพสต์เสร็จเสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ครับกำหนดเวลาโพสต์ของคุณจาก Meta Business Suite เรากดตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคสมมุติว่าผมนะครับ ไปดูเป็นเดือน สมมุติว่าผมต้องการจะโพสต์วันพรุ่งนี้นะครับผมไปกดบวกตรงนี้กำหนดเวลาโพสต์นะครับ โอเคมาแล้ว ผมบอกว่าผมจะโพสต์วันพรุ่งนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับแบบนี้เนาะ บันทึกนะครับ แล้วเราก็มาใส่ได้เลยครับข้อความ test นะครับ รูปภาพสมมุติว่าเรามีรูปภาพด้วยเราก็จะใส่รูปภาพเราก็มากดรูปภาพ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ แบบนี้ รูปภาพก็จะมานะครับแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยครับเวลาที่เราจะโพสต์ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเวลาครับ เราก็แค่เป็นโพสต์สิบโมงพรุ่งนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เป็น เอ เอ็ม แบบนี้เนาะ แล้วเราก็กดโพสต์ครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ เราก็จะได้ที่เรามาโพสต์เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะโพสต์อีกนะครับกำหนดเวลาโพสต์หรือสตอรี่ประหยัดเวลาเนี่ย กำหนดเวลาโพสต์ เราก็มาโพสต์ต่ออีกได้อย่างเงี้ยครับ วันที่หกบันทึก สมมุติว่าบิมอยากจะมาโพสต์ใช่ไหมครับบิมเพิ่มวิดีโอ คลิปยิง ad แบบนี้เลย มันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ช้าหน่อยนะโอเค มันแค่เออนะครับเราก็แค่กด refresh นะครับ แบบนี้เนาะเราก็เพิ่มวิดีโอ มาใส่ได้เลย แบบนี้เราก็ทำได้นะครับ เห็นไหมครับ พอเสร็จปุ๊บวิดีโอก็อัปโหลดนะครับ อ่า แล้วหัวข้อนะครับ แบบนี้เราก็ทำได้เห็นไหมครับ แล้วก็ภาพแนะนำนะครับ เป็นอะไรเสร็จปุ๊บ เวลาเราจะโพสต์นะครับ เราก็แค่กด ถัดไป กดถัดไป แล้วก็กดแชร์ครับ มันก็จะโพสต์ ในเวลาที่กำหนดให้เรา นะครับกำหนดเวลา โอเคไหมครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะโพสต์ได้แล้ว นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็มาทำ planner ไว้ ทุกอย่างมันก็จะเนี่ยครับ เห็นไหมครับ โพสต์ไว้ S วิดีโอสอง ลบโพสต์ โอเคไหมครับ แค่นี้นะครับ เราก็เราก็โพสต์ได้แล้วนะครับ เราไปดูก่อน นี่ ถ้าเราอยากจะลบโพสต์นะครับ เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด ลบโพสต์ มันก็จะลบได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมดอ่ะเราก็จะวาง planner ของเราได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการจะโพสต์ สิ่งที่เราต้องการจะแปะลิงก์ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถทำในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราต้องการจะหาลิงก์ เช่น ผมทำเรื่องอาหารเสริมสกินแคร์ ผมต้องต้องการเรื่องความงามใช่ไหมครับ ผมก็ไปหาเรื่องเออ ผมสุขภาพดี เกิดจากอะไร แบบนี้เนาะ ผมคือสุขภาพดีเกิดจากอะไรอ่ะบิมก็อยากจะหกข้อที่ควรทำกับผม สมมุติว่าบิมจะไปก๊อปอันนี้มานะครับ อ่าเขาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไปก๊อปลิงก์นี้มาครับ ผมก็มาโพสโพสได้เลยครับ อ่า แล้วบิมก็บอกว่า แปะลิงก์ อ่า ลิงก์มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ลิงก์คืออันนี้เนาะ อ่า บันทึกนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปว่า ขอบคุณ เดี๋ยวนะ ขอบคุณ บทความ ดีดีจากเพจ แล้วเราต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ เวลาให้นะครับ ให้เครดิตอย่างนี้นะครับ C พิมพ์ว่า ซี อาร์ นะครับ เครดิตอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะ ไปก๊อปมา จาก เว็บ อ่า แบบนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มีเว็บลิงก์ตรงนี้อยู่แล้วเนาะ ถูกไหมครับ นี่ก็บันทึก เรียบร้อย แล้วเราก็กดกำหนดเวลาเรียบร้อย แค่นี้นะครับ เราก็จะมีโพสต์แล้ว ที่เราโพสต์ขึ้นมา อ้าว ทำไมอ่ะ อ่ะ สมมุติใส่ลิงก์ ป้อนลิงก์ อันนี้บทความเนี้ยพี่อยากได้บทความเนี้ย สมมุติว่าเป็นแบบเนี้ย อ่ะ หรือ ทำไมต้องดูแลเส้นผมดีๆแบบนี้ อ่า อยากได้อันนี้ใช่ไหม แชร์ Facebook เห็นยัง มันก็จะมาแบบเนี้ย ให้เลย นี่ไง สมมติว่าเรา ลองดูนะ ว่าได้ไหม อ่า มาเหมือนกัน เราก็ใส่ได้เลยครับ นี่ ได้ละ อย่างนี้ เห็นไหมแล้วเราก็โพสต์ เนี่ยสิบโมงวันที่ห้ามิถุนา อย่างเงี้ยเราก็แชร์เว็บลิงก์ได้นึกออกป่ะ อ่ามาดูเดือน เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยอันนี้เว็บแพนทีนตะกี้ ใช่ไหมครับ อันนี้ พญาไทตะกี้เลย เห็นไหม เนี่ยเราก็แชร์ลิงก์แบบพวกเนี้ยได้ นะครับ โอเคก็ลองไปเล่นดูกันดูนะครับ วิธีการ Post Planner เราจะได้ไม่ต้องมานั่งโพสเองให้มันเมื่อยตุ้มนะครับ เราจะโพสอย่างนี้ทั้งหมดสิบห้าวันนะครับเพื่อจะเปิดเพจให้เพจมันปลดล็อกและยิง ad ได้นะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับเอ่อ ถ้าเราทำเราก็ทำโพสนะครับเอ่อวันเว้นวันนะครับมันก็จะได้ทั้งหมดสามสิบวัน นะครับเพราะเราโพสทั้งหมดสิบห้าโพสเราก็จะโพสวันเว้นวัน นั่นก็คือหมายความว่าเราก็จะโพสได้หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ